สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผมมอร์มิ่งหรือว่า5พยัคฆ์หนี แน่นอนวันนี้ก็เป็นวันที่ 1 วันที่ตัวละครใหม่เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ นั่นก็คือ genos ur สายสถานะเผาไหม้และระเบิด มาดูกันว่ามันจะโหดขนาดไหน คลิปนี้มีคำตอบ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่ง nnext ไป 2 ล้าน sub ด้วยนะจ้า สวัสดีครับ ทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผมมอร์มิ่งหรือว่า5พยัคฆ์หนีเนี่ยครับแน่นอนวันนี้เราก็อยู่กับ ID Serve 585 ของน้องมาโอคิรานเนี่ยครับกับเกม One Punch Man The Strongest นี่ครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 1 วันที่ตัวละครใหม่ล่าสุดเข้าสู่เซิร์ฟอย่างเจ้า genos UR ตัวที่มีสถานะเผาไหม้แล้วก็ระเบิดขั้นรุนแรงนะครับมาดูกันว่าตัวใหม่มันจะโหดขนาดไหน แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่ง nnext ของเราไป 2 ล้าน sub ด้วยนะจ้า แล้วก็ช่องเรามีโลสมาชิกเป็นเดือน 20 บาท 35 บาท 50 บาท เพื่อใครกดภาคคอนเทนต์ Free Fire Roblox One Punch Man Bleach อีกด้า Chronicle แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายนะครับสามารถสมัครกันมาได้เลยนะครับมีชื่อเขียวก็สติ๊กเกอร์เท่ๆให้ใช้เลยนะครับ ขอบคุณครับ มาครับมาดูกันว่าผมจะเกลือหรือเปล่าไป ไม่ออกมาให้ถีบหน้าเลยนี่ ผมกดมาปุ๊บสีทองแน่นอนนะ เดี๋ยวดูสูตรนี่รูดรูตูดปุ๊บหนึ่งทีนี่ครับแล้วก็กดนิ้วโป้งนิ้วโป้งแล้วก็กดนิ้วโป้งนี้นะ ได้แน่นะคอยดูนะคอยดูนะว่าจะได้ตัวสีทองหรือสีแดงหรือได้โดนถีบหน้า โอ้โหมาถึงก็ม่วงเลยนะฟื้บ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 โบ๊ะรอบแรกนะครับโอ้โหได้เป็นบูไฟนี่ครับกับเกียร์โลหลายจุดนะได้มา2ตัวนะกับอีก4เศษนะครับจัดต่อรอบที่2เลยนะครับมาดูกันว่าผมจะเกลือหรือเปล่านะฟื้บมาครับอุกกาบาตก็ลองลูดรูตูดฟึบรอบนี้กดข้ามเนี่ยมันเป็นสูตรไงมันเป็นสูตรนะสุดรูเตี๋ยวโบ๊ะเข้ามาเนี่ยโอ้โห โบ๊ะอีกหนึ่งทีนะ รอบที่2ก็ได้มาอีก4เศษนะครับแต่รอบนี้คือสีม่วง2ตัวนะจะต่อรอบที่3เลยนะครับฟึบมารอบนี้ผมมั่นใจผมได้แน่นอนลูดรูตูดแต่ลูดขึ้นนะรอบนี้นี่ครับแล้วกดตรงสระอุข้างล่างนะครับฟึบมาดูกันว่าผมจะเกลือหรือเปล่าโบ๊ะเข้าไปหนึ่งทีนะครับฟึบมาอุ้ย สีม่วงแย้วนะฟึบโบ๊ะโบ๊ะนี่ไงโบ๊ะเข้าไปนะเป็น EI นี่ครับรอบนี้ก็เกลือเหมือนเดิมนะครับรอบที่3ได้มา2เศษนะครับจะต่อรอบที่4ฟึบมาดูกันว่าผมจะเกลือหรือผมจะเกครับลูดรูตูดฟึบแล้วก็เดี๋ยวใครดูนะกดนิ้วโป้งกดนิ้วโป้งแล้วกดนิ้วโป้งแล้วกดสระอุคราวนี้เบิ้ล4อันนะฟุบบุ้มเข้าไปนะครับต่อยอุกกาบาตหนึ่งทีว้า สีม่วงอีกแล้วนะครับอยู่ริมๆนู่นเลยนะฟืบดูกันว่าจะได้ สีแดงที่เราต้องการจริงๆนะราชานั้นฟ้า <laughs> รอบที่5นะครับจัดไปนะครับมาดูกันว่าสีแดงจะออกไหมนะรอบนี้ลูดรูตูดฟึบแล้วก็รอบนี้ก็กดข้ามไปเลยนะฟึบได้แน่นอนผมมั่นใจสีแดงโบ๊ะนี่ไงโบ๊ะกอริลลาใส่บอกนะ <laughs> ไม่ใช่เนี่ยไม่ได้นะรอบที่5ก็ยังไม่มานะครับรอบที่6รอบนี้ต้องมาแล้วนะทำไม่ได้นะ ถีบหน้าผมได้เลยดูลูดรูตูดฟึบลูดรูตูดแล้วคราวนี้ต้องกดไม้เอกนะครับฟึบคอยดูนะนี่รอบที่6แล้วนะ ฟึบนี่ไงเกลือปลาเกลือปลานี่รอบที่6ว้าสีม่วงมาเลยครับฟึบ ชึบโบ๊ะเข้าไปโอ้โหสปริงมาแต่นี่ครับ เกลือ ผมได้ไอ้แบทแมน3ตัวไอ้บ้าเอ้ยนิกามูชิไอ้แบทแมนนี่ครับ3ตัวเลยนะรอบที่6เลยครับจัดต่อนะครับรอบที่7เลยนะรอบนี้ผมมั่นใจนะผมต้องได้ไม่สีทองก็สีแดงรูดรูตูดฟึบรูดรูตูดแล้วคราวนี้ก็กดสระอุนะฟึบคอยดูได้แน่นอนนะชึบปั๊มกระบาดแตกนะมาดูไปไงฟึบนี่คราวนั้นแหละสีแดงเนี่ยเม็ดใหญ่ๆเงี้ยชัดเจนสีแดงโบ๊ะนี่ไง <laughs> โบ๊ะเฮ้ย คิดว่าจีนัทมันจะมายืนหัวเราะแบบว่าชอบใจที่ไหนได้เราก็ได้หินฮีโร่มา1เม็ด เป็นไงรอบที่7นะครับได้หินฮีโร่มาแล้วนะจัดต่อครับรอบที่8นะครับมาดูกันว่าลูกแก้วจะออกก่อนการตีหรือเปล่านะรอบที่8ฟุบลุดลุดตูดเนี่ยแล้วกดข้ามไป1ทีฟึบคอยดูนะ ฟึบคอยดูตั้มตรงนี้ลูกแก้วตั้มตรงนี้ตั้มฮึก ฉันในวันนี้เทียบกับเมื่อวานไม่ได้ <laughs> ปุ๊บได้ จีนอสมานะระเบิดปืนจักรกลนะครับเป็นจีนอสร่าง SSR นะครับปุ๊บโอ้ตัวนี้เราไม่มีอยู่แล้วเราเอามาคืออันนี้คือไม่ได้จงใจที่จะเกลือนะเพราะว่าเราเอามาเปิดเนี่ยเราไม่มีตัวละครร่างนี้เราก็ต้องมีร่างนี้ด้วยเปิดเชื่อมโยงเห็นป่ะยุงดงยุงแดงแล้วก็โหดขึ้นอันนี้คือไม่ได้แบบเกลือนะแต่คือตั้งใจที่จะเอาร่างนี้นี่ครับจัดต่อนะครับจัดต่อรอบที่9ไปฟึบรอบนี้ผมมั่นใจนะลูกแก้วออกแน่นอนนะครับฟึบเดี๋ยวคราวนี้รูดรูตูดนะครับรูดส่วนขึ้นเนี่ยแล้วกดฟึบ นะกดสระไม้เอกนะฟึบปั๊มเข้าไป1ทีนะครับดูฟึบนี่สีม่วงเงี้ยชัดเจนลูกแก้วเนี่ยลูกเม็ดใหญ่ๆเนี่ยฟึบโบ๊ะนี่ไงอีไอนะฟึบมาลูกแก้วมาโบ๊ะไม่มานะ <laughs> ไม่มานะโอเคจัดตอนนี้ครับรอบที่100ใบนะครับรอบนี้ผมมั่นใจนะผมได้สีแดงฟึบรูดรูตูดนะครับแล้วกดข้ามไปนะคอยดูสีแดงแน่นอนนะผมได้กลิ่นนะครับโบ๊ะเข้ามา1ทีนี่ไงกอริลลาไซบอร์ก <laughs> จัดต่อรอบที่110ใบนะครับมาดูกันว่าจะเกลือหรือเปล่านะครับฟืบรูดตูดฟึบแล้วรอบนี้ผมก็จะกดนิ้วโป้งนิ้วโป้งแล้วก็นิ้วโป้งคอยดูออกแน่สีแดงลูกแก้วลูกแก้วคอยดูลูกแก้ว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 เนี่ยเม็ดใหญ่ไงลูกแก้วแน่นอนปั๊ม นี่ไงลูกแก้ว <laughs> บีคิงนะครับรอบที่110ใบนะเกลือนะจัดตอนนะครับ120ใบโอ้120ใบก็ออกแล้วลูกแก้วมันจะออกยากออกเย็นอะไรลูดตูดฟึบ1ทีนะครับกดข้าม โบ๊ะเข้ามาเนี่ยนี่ไงนี่ไงแม็กสายฟ้า <laughs> แม็กสายฟ้านะได้มา4เศษเนี่ยครับจัดตอนนะครับรอบที่130ใบนะครับฟื้บฟื้บฟื้บรูดตูดปุ๊บเข้าไป1ทีนะแล้วรอบนี้กดฟุบไม้เอกนี่ครับมาคอยดูนะบุ้มนี่ชัดเจนลูกแก้ว ตรงเนี้ยเม็ดใหญ่ๆนะลูกแก้วดูโบ๊ะตรงนี้เลยโบ๊ะนี่ไงโบ๊ะสาลาย <laughs> โบ๊ะสาลายนะโอ้โห140ใบนี่ครับ110 140ใบนี่คือต้องได้นะลูกแก้วนะ ปุ๊บลูดตูดลูดตูดแล้วกดข้ามนะผมมั่นใจผมกดข้ามผมจะดวงดีเนี่ยลูกแก้วไง ลูกแก้วเนี่ยบอลทองมันโยนอยู่นะลูกแก้ว <laughs> มอนทองมันโยนลูกแก้วอยู่นะเนี่ยคือลูกแก้วเนี่ยจะตอนนะครับรอบที่150ใบเฮ้ยกูจะล้างตู้แล้วนะ กูจะล้างตู้นะลูดรูตูดฟึบแล้วกดข้ามไปอีกหนึ่งทีนะครับนี่ไงนี่ไงหินอีกหนึ่งนี่ครับหินอีกหนึ่งเป็นไง แต่ผมอยากได้ลูกแก้วไง <laughs> แต่ผมอยากได้ลูกแก้วไงนี่คือ150ใบนะจะต่อฟึบ ดูว่าผมจะล้างตู้หรือเปล่านะนี่160แล้วนะ160เดี๋ยวผมกดนี่ดีกว่านิ้วโป้งนิ้วโป้งแล้วก็นิ้วโป้งฟึบดู นี่แหละ160ใบมาแน่นอนเฮ้ยสีทองอีกแล้วสีทองอีกแล้วครับทุกคนฟึบดูโบนี่ไง ฉันในวันนี้เหมือนเดิมนะครับ ตัวที่สอง <laughs> ตัวที่สองนะครับไม่เป็นไรเอาเศษมายัดดาวจะได้ปั้นในบ้าน figure ได้ปั้นในบ้าน figure ได้ขอดูก่อนนะ ว่ากี่ใบแล้วว่ากี่ใบแล้วบางทีคนเรามันต้องเช็คดวงด้วย160แล้วนะ <laughs> มีโอกาสแค่2รอบสุดท้ายนี่ครับ160แล้วนี่ครับจะต่อ170ปุ๊บมาดูกันว่าผมจะเกลือหรือเปล่านี่คอยดูของแท้ของดีต้องมีสีทองที่รูดรูตูดปุ๊บแล้วกดข้ามไปปุ๊บเนี่ย170ก็ออกแล้วมันจะไปออกยากออกเย็นอะไรขนาดนั้นดูโบผมได้แบทแมนมาอีกแล้วว่ะทุกคนรอบสุดท้ายนะรอบล้างตู้นั่นเองนี่ครับโอ้โหให้ตายสิไม่อยากจะล้างตู้เลยหมดแรงเลยนี่ครับหมดแรงนะนิ้วโป้งนิ้วโป้งแล้วก็นิ้วโป้งมาดูว่า รอบที่180ใบเราจะได้ลูกแก้วหรือเปล่านี่ครับฟื้บเข้ามาครับ มาแล้วครับสีม่วงแบบนี้ชัดเจนเนี่ยลูกแก้วแน่นอนฟื้บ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 โบเข้าไปหนึ่งทีโอ้โหสติงเกอร์นะ <laughs> เกลือเนี่ยล้างตู้นะครับ180ใบนะไม่ได้ลูกแก้วนะครับได้มาลูกเดียวนะ ได้มาลูกเดียวเองนะครับได้มาแต่หินนะหินเน้นๆเลยนะครับอ่ะขออนุญาตทำการปลุกตื่นก่อนนี้ครับว่ามันทำอะไรได้นะเจ้าจีนอสร่างนี้นี่ครับฟื้บ ร่างนี้มันต้องใช้ร่างไหนในการปลุกเนี่ยร่าง2หรือร่าง1เนี่ยอ่ะ ฟื้บร่าง1เนี่ยครับใช้ร่าง1ในการปลุกนะฟื้บฟื้บฟื้บโอเคเราก็ต้องเลื่อนมาที่จีนอสก่อนเนี่ยครับแล้วก็ตัวละครปลุกตื่นนะแล้วกดหินไปฟื้บ1โอเคอุ้ยพลังเด้งมาแล้วนี่ครับโบแล้วกดไป1ทีฟื้บต่อโบเข้าไปอีก1ทีฟื้บแล้วก็โบเข้าไปอีก1ทีเรียบร้อยตอนนี้เราทำการหลอมรวมจีนอสไป นี่เป็นไงเท่จัดนะบินขึ้นฟ้าเนี่ยแล้วก็ฉีด โอ้โห รุนแรงนี่ครับรุนแรงเอาเรื่องตอนนี้เราได้จีนอส UR มาเป็นที่เรียบร้อยเนี่ย มาดูกันว่ามันจะโหดขนาดไหนนะเดี๋ยวขออนุญาตเนี่ยเลื่อนไปหาตัวละครใหม่ล่าสุดก่อนนี่เป็นไงเท่จัดเนี่ยก็คือโจมตีปกตินี่ครับหมัดแน่วแน่สร้าง damage 120% ให้กับเป้าหมายเดี่ยวนี่ครับแล้วก็ skill เสาเพลิงฟ้าเนี่ยโจมตีต่อเนื่องเนี่ยกับเป้าหมายทั้งหมด2ครั้งเนี่ยสร้าง damage 500% ของพลังโจมตีมีโอกาส 50% ที่จะติดชำนาญเผาไหม้นั่นเองนี่ครับแล้วก็ skill นี่ครับ passive เนี่ยเมื่อเริ่มสนามเนี่ยจะได้รับ 60% ลด damage ที่ไม่ใช่ critical นี่ครับแล้วก็หลังตัวละครใดๆเคลื่อนไหวจะระเบิดนี่ครับแล้วก็ เพิ่มค่า HP ให้กับตัวเองนั่นเองนะแล้วก็ความแรงของระเบิดเนี่ยจะอยู่ที่ 400% เนี่ยครับแล้วก็นี่ ปลุกตื่น passive เนี่ยก็คือพันธมิตรกลุ่มดาวเนี่ยครับหลังตัวละครใดๆเคลื่อนไหวเนี่ยจะดูดซับ damage จำนวน 40% เนี่ยกับศัตรูที่มีค่า HP สูงสุดเนี่ย แต่โกงจัดเนี่ยคือเขาบอกว่าไม่ได้รับผลเอฟเฟกต์หรือเพิ่ม damage หรือว่าลด damage นะเพราะเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นโดยตรงกับพลังชีวิตของเป้าหมาย โกงมากโกงจัดเนี่ยโกงก็ต้องจัดเข้าทีมเนี่ย <laughs> โกงก็ต้องจัดเข้าทีมนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเอามาแทนเจ้าตัวไหนดีล่ะโอ้โห แทนตัวไหนดีล่ะเนี่ยเมลสกาดแทงท็อป แทนแทงท็อปไปก่อนเนี่ยขอแทนแทงท็อปไปก่อนนะแล้วก็เป็นเกลวินคิงกระบองเหรอเดี๋ยวขออนุญาตเอากระบองถอยมาด้านหลังก่อนนะเจ้าเจนอสไป test เนี่ยนี่คือทีมของเราที่เราจะไปลุยในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเกลวินจีนอสคิงแล้วก็แทงท็อปแล้วก็กระบองเหล็กแล้วก็คอสวินกับเพื่อนเนี่ยมาดูกันว่าเราจะโหดขนาดไหนเนี่ยมาเช็คที่หน้าอันดับก่อนนะฝืบนี่หน้าอันดับเราอยู่ที่อันดับ 11 ของเซิร์ฟ585เนี่ยคือตึงจัดนะครับเดี๋ยวขอไปหวดกับรายการเพื่อนนี่ครับ คนนี้มีไหมเนี่ยคนนี้ตึงจัดเลยนะขออนุญาตเช็คทีมก่อนเฮ้ยคนนี้มีซุยริวอ่ะแต่ไม่อยากหวดว่ะ <laughs> เดี๋ยวไปหาหัวพลังไล่กันดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะมี5ยักษ์หนีด้วยเหรอเซิร์ฟนี้ <laughs> เซิร์ฟนี้มี5ยักษ์หนีด้วยเหรอโอเคจัดไปเนี่ยกด PK กับ5ยักษ์หนีไปเลยเนี่ยมาดูว่าจะโหดขนาดไหนเนี่ยนี่ขนาดยังไม่ได้ปั้นเนี่ยไปแบบสดๆเลยนะหลอมรวมเสร็จก็มาเลยเนี่ยมาแบบสดๆหวดกับพี่5พยักษ์หนีเซิร์ฟ585นะฟืบมานี่ฝั่งพี่5พยักษ์หนีเขามีเกลวินเหมือนกันนี่ครับอ่ะขออนุญาตเอาเป็นคูณ3เนี่ยฟืบฟืบแล้วกด auto ไปนี่ตอนนี้ rune ของเราทำงานเนี่ยเป็นรูโล่เนี่ยแล้วก็ลูกเตะทอโดจากเกลวินครับโบ๊ะโบ๊ะ ตั้มโอ้โหเตะไปที่แถวบนของฝั่งตรงข้ามเนี่ยแล้วก็ลูกเตะทอโดยหนึ่งทีนะฟึบโบ๊ะโบ๊ะแล้วก็ตั้มโอ้โห19 ล้านแรงจัดฝั่งตรงข้ามเหลือ2ตัวนะครับเสาเพลิงฟ้าครับจากจีนอสบินขึ้นฟ้าฉีดมาครับโอ้โห3 ล้านกว่านี่ขนาดยังไม่เห็น damage ระเบิดนะเนี่ย3 ล้านคือตายแล้วเนี่ยครับเอาเรื่องจัดนะครับ คนแรกพี่ห้าพยักษ์โดนเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพเบสโหดหรือเปล่านะขอหวดหน่อยนะเพเบสได้เลยมาปึ๊บได้เวลาที่เราจะไปหวดกับเพเบสแล้วนะครับมาครับเฮ้ยฝั่งเพเบสของมีคิงด้วยมีคิงกับปู่บอมด้วยฟึบเขามีลูโล่ด้วยนะแล้วก็ได้เวลาครับลูกเตะฮอโดจากเกวินของเราครับลูกเตะฮอโดไปฟึบนี่ครับเตะที่อัศวินกับเพื่อนเนี่ยกับคิงฝั่งตรงข้ามนะครับโดนไป7.5 ล้านแล้วก็เตะอีกหนึ่งทีเนี่ยลูกเตะฮอโดนะครับเตะไปที่แฝดประกายแสงกับเมลสกัดจากเพเบสโบเข้าไปหนึ่งทีนะครับโดนไป4 ล้านได้เวลาเสาเพลิงฟ้าเนี่ยครับโดดขึ้นฟ้าครับแล้วก็ยิง โอ้โห6 ล้านเนี่ย6 ล้านโดนไฟไป2ตัวเนี่ยแล้วก็เสียงให้เขาหวานจากคิงเนี่ยฟืบเด้งเลือดพาเพื่อนไล่เตะไปอีกหนึ่งทีนะครับฟื้บฟื้บฟื้บมาครับได้เวลาครับไปฟึบหมัดไอ้จ่อยครับไล่ต่อยหนึ่งทีเนี่ยครับจังหวะนี้ครับแล้วก็ได้เวลาเสาเพลิงฟ้าหนึ่งทีนะครับโดดขึ้นฟ้าก็ฉีด โอ้โห 5 ล้าน 4เนี่ยติดไฟไปอีกหนึ่งตัวเนี่ยเสียงแห่งความหวังจากคิงเนี่ยฟึบเด้งเลือดแล้วก็พาเพื่อนไล่ตีเนี่ยมาดูว่าฝั่งตรงข้ามจะโดนขนาดไหนเนี่ยระเบิดจู่โจมครับเสียจากแทงทอปลาไปที่แถวล่างครับโอ้โห3 ล้าน 5ครับไฟประกายแสงคือตายเนี่ยฟาดกระหน่ำจากกระบองครับบุกบุก ตั้มโอ้โหอัศวินขับเครื่องถึงก็ติดโล่นะหมาเหล็กจู่โจมจากอัศวินขับเครื่องของเราครับฟึบฟึบเข้าไปที่โกลิบาแล้วก็ปูบอมนะครับตอนนี้ฝั่งตรงข้ามโดนไฟไปนะครับเสียงความหวังจากคิงเนี่ยฝั่งตรงข้ามได้เวลาไล่อันติมานะครับฟื้บฟื้บแล้วก็ได้เวลาครับล้มกดจากปูบอมครับฟึบ เข้ามานะโอ้โหฝั่งเขามีตัวโจมตีหมู่อย่างเช่นปูบอมเนี่ยแต่ว่าเราก็โดนกลับมาแล้วก็บุ้งเข้าไปนะครับระเบิดโอ้โหแรงจัดเสาเพลิงฟ้าเนี่ยแล้วก็โดดขึ้นฟ้าก็ฉีดมาอย่างที่โอ้ยรอบนี้คือแรงจัดเนี่ย80 กว่าล้านนะ80 กว่าล้านนะหมัดไอ้จอยต่อยเนี่ยต่อยโอ้ยแล้วก็โดนระเบิดไปอีกหนึ่งทีนะแรงจัดเนี่ยคือหายเลยนะเสียงความหวังนะครับจากคิงนะครับเด้งเรือพาเพื่อนไล่ตีนะฝั่งตรงข้ามตอนนี้เหลือเพียง3ตัวเท่านั้นนะหมัดไอ้จอยเข้าไปไล่ต่อยที่โกลิบานเนี่ยฟึบแล้วก็โดนระเบิดอีกโอ้โหแรงจัดระเบิดจู่โจมนะปาไปที่คิงเนี่ยฝั่งตรงข้ามบุกเข้าไปเนี่ยคิงฝั่งตรงข้ามเลือดเหลือ8หลอดเนี่ยแล้วหมัดไอ้จอยเข้าไปต่อยที่ปูบอมเนี่ยฟึบแล้วก็หมาเหล็กจู่โจมจากฝั่งเรานะฟึบเข้าไปเนี่ยเข้าไปที่โกลิบานเนี่ยแล้วก็หมัดไอ้จอยเข้าไปไล่ต่อยที่คิงเนี่ยจังหวะนี้ฟึบมาต่อสนามแรงบิดทำงานนะครับได้เวลาเสาเพลิงฟ้าอีกแล้วนะครับจีนอสโดดขึ้นฟ้าแล้วยิงมาฟึบโบเข้ามาหนึ่งทีนะครับโอ้โหเอาเรื่องจัดเนี่ยแล้วก็ม้าเหล็กจู่โจมฟึบโบโบเข้าไปที่คิงเนี่ยมาดูกันว่าคิงปู่บอมแล้วก็เมลสกาดเนี่ยพอโดนระเบิดแล้วจะแรงขนาดไหนแล้วก็สับไปหนึ่งทีนะจากกระบองเหล็กเนี่ยเข้าไป5 damage เนี่ยแล้วก็มาไอ้จ่อยเข้าไปไล่ต่อยนะแล้วก็บูมเข้าไปหนึ่งทีโอ้โหเรื่องจัดนะระเบิดนี่ครับลมกดจากปู่บอมฝั่งตรงข้ามนะต่อยสวนมาฝั่งเรานี่คือแบบเลือด20หลอดนะแต่ปู่บอมฝั่งตรงข้ามต่อยแรงจัดนะ52ล้านเนี่ยแล้วก็ปู่แฟงเข้ามาซ้ำอีกหนึ่งทีนะครับอีก35ล้านรวมๆแล้วประมาณ90ล้านเนี่ยคิงเนี่ยแสงแห่งความหวังจากฝั่งตรงข้ามมาอีกหนึ่งทีนะครับฟื้บเด้งเลือดแล้วพาเพื่อนไล่ตีเนี่ยแต่ว่ายังยืนได้อยู่เนี่ยแล้วก็ฟึบมาอีกหนึ่งครั้งนะปู่บอมเนี่ยครับลมกดมาฟึบโบโบโบเข้ามานะ17ล้าน21 22ล้านโอ้โห damage เด้งดีจัดเนี่ยทุบดินแตกสลายจากเมลสการนะฟุบโบโบโบเข้ามานะโอ้โห42ล้านเอาเรื่องจัดนะครับจีน้องของเราไม่มีของนะตายไปเนี่ยแล้วก็ได้เวลาครับเสียงแห่งความหวังเนี่ยจากคิงเนี่ยฟึบเด้งเลือดครับแล้วก็พาเพื่อนลานตีนะงานเข้านะครับตอนนี้จีน้องของเราตายนะเพราะว่าเราไม่มีของนั่นเองเนี่ยฟึบเดี๋ยวผมขอยากข้ามเลยนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะนานไปเนี่ยแต่ว่าจาก damage ระเบิดแล้วรุนแรงโคตรๆนะคือแรงจัดๆเลยนะไม่ต้องห่วงนะแรงแรงจริง แรงจริงแรงจัดเอาเรื่องเรียบร้อยกูแพ้ด้วย <laughs> เราแพ้พี่เบสเนี่ยโอ้โหพี่เบสโหดเกินเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตไปปั้นจีนอสักพักนี่ครับขออนุญาตไปปั้นจีนอก่อนเดี๋ยวพี่เบสเจอเราแน่ EP หน้า EP นี้คือเรายังไม่ได้ปั้นนั่นเองนี่ครับก็ประมาณนี้เนี่ยโหดจัดเลยนะไป เป็นไงกันบ้างครับกับตัวละครใหม่ล่าสุดอย่างเจ้า genos UR เนี่ยใครที่มีตัวดำก็ไม่ควรพลาดนะเกมนี้เนี่ยสายเทคนิคก็มีน้อยด้วยเนี่ยแล้วก็ เท่จัดเลยนะสำหรับ genos ur นะเป็นตัวอวยของใครก็สามารถสุ่มได้นะครับผมก็ได้ทำการรีวิวให้ทุกคนได้รับชมแล้วเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์เนี่ยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบอย่าลืมส่ง nnext ของเราไป2ล้าน sub ด้วยนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม